สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เจอกันค่ะเป็นคลิปที่ สี่สิบ แล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะคุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ สี่สิบสอง หน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาเอง เนื้อความหรือข้อความอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ขอแค่ตัวเลขเหมือนกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ อันนี้คือแนวคิดของคุณครูนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ โจทย์เขากำหนดให้ก็คือ สี่แสนห้าหมื่นสามร้อย นะคะ บวกกับช่องว่างค่ะ แล้วเท่ากับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ค่ะ ประโยค ประโยคสัญลักษณ์เขาจะกำหนดให้เราให้เราสร้างโจทย์ปัญหาเองนะคะ อันนี้คือโจทย์แนวคิดของคุณครูนะคะ บริษัทผลิตสินค้าได้ สี่แสนห้าหมื่นสามร้อย ชิ้นค่ะ ผลิตสินค้าอีกจำนวนหนึ่ง รวมสินค้าทั้งหมดมี หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ชิ้นค่ะ บริษัทต้องผลิตสินค้าเพิ่มอีกกี่ชิ้นคะ คำว่าจำนวนหนึ่งก็คือช่องว่างนั่นเองค่ะ คำตอบนะคะ เวลาตอบให้หนูตอบเป็นเลขไทยแล้วก็ใส่หน่วยด้วยนะคะ หน่วยของเราก็คือชิ้นนั่นเอง ตอบนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพันหกร้อย ชิ้นนั่นเองค่ะ ไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์หรือช่องว่างเขากำหนดให้เราอันแรกเลย เป็นวิธีลบ ลบออก เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เท่ากับ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ โจทย์ปัญหาของคุณครูค่ะ แม่นำเงินไปฝากธนาคารจำนวนหนึ่ง เดิมแม่มีเงินอยู่ในธนาคารอยู่แล้วค่ะ เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ทำให้แม่มีเงินในธนาคารทั้งหมดค่ะ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ แม่นำเงินไปฝากธนาคารเท่าใด อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบนะคะ หนูสังเกตไหมคะ ถ้ามีคำว่าจำนวนหนึ่ง มันจะเป็นช่องว่างนั่นเองค่ะ คำตอบนะคะ ก็จะตอบ แปดแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เรามาดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม โจทย์เขากำหนดให้ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์หรือหรือช่องว่างหรือสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบอยู่ตรงกลาง กำหนดมาให้ก็คือ หกล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ลบช่องว่างนะคะ เท่ากับ สามล้านแปดแสนสี่หมื่น นั่นเองค่ะ โจทย์นะคะที่คุณครูสร้างขึ้น โรงงานแห่งหนึ่งขายสินค้าได้เงิน หกล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ส่งสินค้าไปแล้วจำนวนหนึ่งนี้จำนวนหนึ่งอีกแล้วก็ต้องเป็นช่องว่างใช่ไหมคะ ยังเหลือสินค้าอยู่ สามล้านแปดแสนสี่หมื่น บาทค่ะ โรงงานส่งสินค้าไปขายกี่บาทคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบค่ะ ตอบนะคะ สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูข้อที่สี่เลยนะคะ ข้อที่สี่ประโยคสัญลักษณ์หรือช่องว่างอยู่อันแรกเลย เป็นวิธีบวกค่ะ บวกกับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองร้อย นะคะ เท่ากับ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบ ค่ะ โจทย์ปัญหานะคะ แม่มีเงินฝากธนาคารแล้วค่ะ จำนวนหนึ่ง ต่อมาค่ะ ฝากเพิ่มอีกค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองร้อย บาทค่ะ ทำให้แม่มีเงินฝากในธนาคารนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เดิมแล้วแม่มีเงินฝากอยู่ในธนาคารเท่าใด นี่คือสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบ แล้วคำว่าจำนวนหนึ่งอยู่อันแรกเลยใช่ไหมคะ ประโยคแรกก็ต้องเป็นช่องว่างไว้ ตอบนะคะ ตอบก็คือเป็นเลขไทยแล้วก็ใส่หน่วยด้วยนะคะ ตอบ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เราไปดูหน้าที่ สี่สิบสาม เลยนะคะ หน้าที่ สี่สิบสาม เขาจะมีรูปผลไม้มาให้เราใช่ไหมคะ ให้เรานำรูปผลไม้ค่ะ มาแต่งเป็นประโยคนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกก็คือข้อที่หนึ่งเลย อันนี้ตามแนวคิดของคุณครูนะคะ พ่อขายทุเรียนค่ะ ได้เงิน สี่แสนแปดหมื่นหกพัน บาทค่ะ และขายลำไยได้เงิน สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พ่อขายทุเรียนและลำไยรวมกันได้เงินกี่บาท คำว่ารวมกันก็ต้องเป็นวิธีบวกค่ะ บวกกันแล้วนะคะ ผลลัพธ์จะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ไปดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง โจทย์ปัญหาการลบค่ะ อันนี้คือแนวคิดของครูนะคะ ชาวสวนปลูกมะม่วงค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ต้นค่ะ ปลูกชมพู่น้อยกว่าปลูกมะม่วงเท่าไหร่คะ แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม ต้นค่ะ ชาวสวนปลูกชมพู่กี่ต้น อ่า นี่คือเราจะต้องหาคำว่าชมพู่น่ะจะมีทั้งหมดกี่ต้น คำว่าน้อยกว่าก็ต้องเป็นวิธีลบนะคะ ตอบค่ะ เจ็ดพันแปดสิบแปด ต้นนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณครูไม่มีการบ้านให้เรานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะพาเราขึ้นบทใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ